ออกบ้านค่ะพี่น้องสี่โมงตีสี่กว่าตีสี่กว่านะคะไปค่ะตีสี่สิบเก้านาที หนาวค่ะหนาว เย็น อบอุ่นและร่างกาย อบอุ่นมากมาก ยังไม่มีคนตื่น ปุ๊บ หาบ้าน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  บ้านก็มืดมืด กำลังไปตลาด คนไปเยอะ ออกถนนใหญ่ ออกถนนใหญ่ ลุยค่ะลุย คุณตาคนนั้นไม่มีไม่มีแอปไม่มีไอ้พร้อมเพย์เราต้องกดตังไปนะคะป้าค่ะแวะกดตังค่ะหน้าเทศบาลค่ะหน้าสำนักงานค่ะ มืดตึ๊ดตื่นเลย โรงเรียน วันนี้วันพฤหัส ออกสายๆรถติด ออกสายๆรถจะติดโอ้โห โอ้โหพี่น้องเอ้ย ว่างไหมเอาว่างไปค่ะ ว่างค่ะ ว่างค่ะ ร้านเขายังไม่เปิดเลย มีตลาดหน้าวัด เจ้าเดียวขายกับข้าวตอนเช้า ไม่รู้ว่ามีหรือยังค่ะแม่มดแวะจอดซื้อแล้วนะ เจ้าหน้าเซเว่น นะ เราก็จะจอด รถกลับหน้าเทศบาล ที่มีไฟไฟเนี่ย หนาวค่ะพี่น้องหนาวหนาวหนาว สำนักงาน จอดค่ะ ถึงลักษณะสำนักงานพี่น้องเอ้ย ยังไงเราก็ต้องไปอย่างนี้ จอด จอดนิ่งๆค่ะ จอดนิ่งๆ ทำธุรกรรมแป๊บหนึ่งทุกท่านค่ะ ถนนใหญ่ค่ะ หน้าสำนักงาน
โปรดหยิบเงินในช่องรับเงิน โปรดหยิบเงินใน
มันต้อง โอเค โอเค
กรุณารับบัตรด้วยค่ะ
ปะเอ้ยยังมืดตื้อๆอยู่เลยมีแต่เราตื่น เห็นไหมร้านรวงเขายังปิดมิดเขาปิดตั้งตี เก็บร้านเสร็จงั้นน่าจะตีหนึ่งตีสอง โอเคนะคะ เป็นอย่างนี้เด้อค่ะ ให้คุณตาคนนั้นเขาไม่มีแอปไม่มีอะไรไปไปต่อค่ะพี่น้อง ไปต่อค่ะไปอีก ห้าหกกิโลนะถึงท่ารถ เจ็ดมาถึงท่ารถรถยังไม่มีสักคัน มีแต่รถขึ้นเชียงใหม่นะทุกท่านค่ะ นี่เลยเห็นไหมวัดที่เดิมวัดที่เดิมตอนนั้น วัดเดิมเดิมโอ้โหมีน้องหมาอยู่ตรงนั้น น้องหมาอยู่สองตัวเฝ้าหน้าวัดนะนะหน้าวัดที่วันนั้นนะที่แอดมาถ่ายวันนั้นนะนะ มีร้านค้าก็ยังไม่มานะสายๆนู่นน่ะนะ ตีห้าเนาะ ไฟเขียวไฟแดงพี่น้องเอ้ย วุ่นวายคล้ายกะปิแล้ววันนี้ ตื่นแต่ดึกแต่ดื่นนะนะนอนไม่ได้ก็เลยไป ไปอยู่กับพี่ๆน้องๆเราพักหนึ่งเนาะ โอเค รถมาคันนึง แต่เดี๋ยวตีห้ารถมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยเราต้องมาก่อน นี่ รถเขาเลิกมาเราก็ขึ้นนะนะนี่ น้องเอ้ยหนาว ใส่เสื้อหนาวซะอุ่นกระเป๋าอยู่ที่รถนะ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยมาเอาเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยมันต้องเดินทางอะนะ ผมไม่ต้องเลยนะผมเอาง่ายๆง่ายๆได้ใจความ รถน้ำแข็งก็วิ่งละรถน้ำแข็งหนาวยังไงก็ต้องใช้น้องไปนิคมอันนี้แท้ยังที่เรามานะบ้านเราเด้อ พี่น้องเอ้ยหนาวนะ นี่จะใส่เสื้อหนาๆก็ขากลับมันจะร้อนก็เลยเอาตัวนี้มา ตัวนี้มานะทุกท่านค่ะขอบคุณและขอบคุณค่ะ ไม่ได้เข้าเข้าห้องใครก็ขอโทษขออภัยเด้อไม่มีใครเลยเนี่ย เราต้องมารอรถคันแรกนะ ถ้าไม่ไม่ได้มาคันแรกก็อดเลยพี่น้อง อดเลยเด้อ ยังไงก็ต้องสู้สู้ไว้ก่อนนะสู้ สู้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 มันเปิดได้นะพี่น้องมันดูแสงมันปรับแสงได้ด้วยแว่นตาข้าเจ้านะรถติดไฟแดงพี่น้อง อุ้ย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  เบาๆนะ ขอบคุณค่ะ เขาไปไหนนะ วิ่งขึ้นเชียงใหม่นู่น วิ่งตรงไปนู่นพี่น้อง วิ่งตรงขึ้นสายเหนือน่ะ ยังไม่ใช่เนื้อรถเราแล้วน่าจะใช่อ่ะนะ มาแล้วค่ะห้าโมงกว่าๆตีห้ากว่าๆค่ะ โอเคค่ะได้ไหม ได้ไหมคุณพี่ โอ้โห เก้าห้าเก้าห้าโอเค โอ้โห รถคนเยอะจัง
เขาเลยบอกช่วงนี้
มีคนขึ้น
คนขึ้นเดี๋ยวก็แล้วลงแล้ว
เดี๋ยวก่อนครับผมคนจะลงครับ
ลงที่ไหน อ๋อจะลงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไอ้เลย
อะไรนะ
ลงก็มี
เออ ก็ลง
ผมคนจะลงอยู่
เดี๋ยวเขาก็ไปก่อน
เพิ่นจะคนเมือง ใครอยากเห็นเมืองเชียงใหม่เด้อ เอามาให้ดูแล้วเด้อ
โอ้นี่เกิด
อืมนี่ก็งาม
งามอ่ะงามแล้วเนาะ
เจ้าเจ้า
อาจจะลงแล้วกะ เงินหลวง งามดีเนาะ ห้าธันวาที่ผ่านมา เมืองเชียงใหม่
ใครลงก็ได้จี
เนี่ยเข้าไปในกาด
เออจอดเอา
จอดข้าง
เออดูนั่นได้ไปแล้ว
จอดไม่รู้ว่าไม่มีคน
ขับรถเร็ว อุ้ยตายเร็ว หน้าตลาดแล้วนะคะ หน้าตลาดเลย เอ้ยถึงแล้วเชียงใหม่นะถึงตลาดเชียงใหม่แล้วนู่นนะ ตลาดต้นไม้ดอกไม้อยู่เต็มเลยนะ อยู่หน้าตลาดแล้วค่ะ เอาอยู่ตรงไหนอ่ะอ๋อมาแล้ว มาแล้วแม่นกะเจ้า แม่นกะคะ โอเคขอบคุณค่ะ จะไปเจาะเลือดเลยมาเจ้านะโอ้ยมาเตอะ
โรงพยาบาลลานาครับ
เจ้า พวกเธอให้ฝากดูต้น
ออกมามากี่โมงครับ
ตีสี่ไปอ่ะ มันมันต้องมาเพราะมันเจาะเลือดมันอดเข้าไงถ้าเอามาสายมันก็สาย นี่พี่พี่เพื่อนเอามาฝากแล้วเด้อ มีเพื่อนๆนี่โอ้อนุโมทนาสาธุพระบิณฑบาต อ่าฮะ ไม่มีไม่มีดอกไม้นะทุกท่านค่ะดูแป๊บๆเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวก็เดือนหน้าค่อยมาเอ้ยไม่ใช่เด็กกุมภานู่นน่ะนะ ไม้ดอกไม้ประดับ ไปแล้วนะ จะเลี้ยวเข้าโอเค หกโมงบ่ายก็จะเอาได้คิวนะ ไปนะนี่นะ ตื่นเช้าเช้าเห็นไหม หมูเกียงเนื้อเต็มเลย จะ save เบอร์ไปเนาะ ผมชื่อยังอะ
โยครับ
โยอ๋อได้ save ไปเนาะเพื่อได้มาเจ้าเจ้า แต่คุณตาตอนฮับก็ได้คุณตาเพื่อนก็จะไปฮับ ดูก่อนแต่ถ้า ถ้าคุณตาบอกว่างก็ผมได้ก็ปิกมาฮับเหมือนกันได้ก็ที่ค้านนั่งมอเตอร์ไซค์
วันวันนี้ครับ
วันนี้อ่ะเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วจะโทรหาถ้าถ้าโทรหาคุณลุงบัตรคุณหมอนะ ถ้าเปิดแบบแบบว่างอ่ะ
ครับ ครับลองลองโทรหาคุณหมอก่อน
โอเค โอเคมันไม่มีรถเลยค่ะออกซ้ำหาย ค่ะออกมาซ้ำหายก็มีเลย ลุกออกมาแล้ว อันตราย ไปค่ะเลี้ยว โอ้ติดไฟแดงอีกแล้ว จะขาดแล้ว เช้าเช้าเนาะ มาแล้วพี่น้องๆถึงแล้ว แป๊บหนึ่งยูเทิร์นแป๊บหนึ่งเด้อ น่าจะมีฝุ่นเนาะอากาศอะใช่ไหมฝุ่น พี เอ็ม สองเนาะ
มันเย็นนะครับมันกับผ้าไปครับ
อ่าหมอกอ่ะหมอกนะหมอกอ๋อ
หมอกมันกับเปียๆอยู่มันชื้น
อ๋อ
ผ้าลงไป
หมอกหมอกลงหมอกลง หมอกลงไม่ใช่ พี เอ็ม เด้อ พี เอ็ม น่าจะตอนสายๆนู่นน่ะนะ ดอยสุเทพเห็นไหมข้างบน เอาให้ดูเมืองเชียงใหม่แต่พี่น้องอ่ะ หกโมงกว่าๆเด้อถึงแล้ว โอ้เห็นไหม ไปค่ะ
ตึกไหนนะครับ
ตึกไหนครับ แสดงว่าผมเคยมาใช่ไหม
มาอยู่ครับ
คุณหมอคุณหมอคุณหมอนิคมบ่เคยมาวันนั้นอ่ะ อันนี้ตึกเก่าอันนี้เก่านะ แต่ของเราใหม่ข้างใน อืมถึงแล้ว พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยพี่น้อง ถึงแล้วถึงแล้วแต่ผมไปวนมาเนาะผมวนกลับมาไปจอดตรงรถจอดตรงพุ่นก็ได้ แล้วพี่น้องค่ะ ถึงแล้วเด้อ ถึงแล้วค่ะยังมืดอยู่เลย ยังมืดอยู่เลย รอแป๊บ
รอเจ้าหน้าที่มาแล้วท่านเขายังไม่เปิด ให้กดคิวนะคะ เอากดคิวไปแล้วกดคิวไปแล้วเหลือแต่วัดความดัน เช็คเช็ครายละเอียดแล้วก็แยกโรคนะ ใครเจาะเลือดโอ้ยพี่น้องเอ้ยยาวนานงานนี้ ยาวนานเลยดูนั่นเอาภาพสโลว์แซงนิดนึงนะคะ ให้เห็นบรรยากาศข้างนอกเนาะ ไปนั่งใกล้ลิฟต์ปิดปิดเปิดเปิดอย่างนั้นแหละก็กลัวเขาคนอื่นรำคาญก็เลยย้ายมาข้างในนะ ยังมืดอยู่เลยค่ะ ไปถึงทุกทีก็ไปถึงก่อนอย่างนี้แหละ แต่ก่อนพอรถโดยสารนั่นไว้ก็วิ่งขึ้นตึกชั้นห้านู่นนะเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่มันไม่ได้ละ วัดความดันผ่านตลอดทุกท่าน ก็งงเหมือนกันเนาะขนาดเราปวดต้นคอวัดความดันไม่มีงง วัดความดันผ่านรอบแรกนะทุกครั้งเออวัดแล้ววัดอีกวัดแล้ววัดอีกนะประมาณนี้เนาะ เอามาฝากบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะทุกท่านค่ะ เอามาฝากทุกท่านนะคะว่าไอ้ไปรอเนี่ยไปตั้งแต่เช้ามืดจริงๆ พนักงานนะคนทำความสะอาดมาอยู่คนเดียวนะประมาณนี้ เรามีไม่มีไม่กี่คนนะนี่ให้ให้ดูว่าโล่งๆ แต่พอสายๆมาแม่เฮ้ยคนมาจากไหนวะลูก เยอะมากทุกท่านค่ะเยอะมากเราไม่สามารถจะเอา เอาเสียงสดๆเขาออกได้เนาะเสียงดังเจ้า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 นะขนาดเราเก็บข้างทางมันยังค่อนข้างมันก็ เนาะมันไม่โอเคนะพี่จงคะขอโทษขออภัยเด้อ เอาภาพสโลว์อันนี้ภาพข้างนอกนิดๆหน่อยๆนะคะ ไหนๆก็เก็บมาแล้วเนาะจะให้เห็นชัดๆนะว่าเออบรรยากาศเป็นงี้แต่ถ้าเรา บูวาบูวากล้องขากล้องมันพังไปแล้วนะขากล้องอันนั้นพังไปแล้วค่ะ มันก็ตามราคาแหละไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรค่ะมันก็ใช้ได้คุ้มอยู่แล้วแหละ คุ้ม ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกเลิฟนะคะ อืมแล้วสุดท้ายท้ายสุดก็มานั่งรอเอายาตรงนี้แหละ นี่เลย ช่วยเหลือตัวเองหมดเลย ที่ไปนั่งรอหลังจากนี้นะไปคัดเอาไปนั่งรอตรงนู้นอีกตรงที่คนเขาเดินมาตรงนี้น้องคนนี้เลยน้องคนที่เดินมานั่นน่ะเอา เอาประวัติเราไปเช็คเช็คเช็คโอ้โห มีสามช่องสี่ช่องใช่หมดอะนะ สุดท้ายท้ายสุดเอามาจองตรงนั้นเอามาโปะไว้ตรงนั้น เดินไปนู่น เอาไป
ยี่สิบ ช่องที่หนึ่งค่ะ ขอเชิญหมายเลข บี ยี่สิบเจ็ดช่องที่หนึ่งค่ะ
พี่น้องค่ะ กำลังจะได้ทานอาหารนะคะเนี่ย ขนมค่ะ สองปอนด์ค่ะ กินข้าวด้วยกันนะไปดูที่เขาแย่งซื้อขนมกันเข้าคิวกัน ยิ่งสายยิ่งแน่นอะเราโชคดีเราไปซื้อมาก่อน เพราะเราเป็นชุดแรกไงที่เจาะเลือดอะ พอพนักงานมาเข้าปุ๊บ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 เราก็ได้ ได้ลำดับที่ หลักหน่วย หลักหลักสิบเนาะเราได้หลักสิบเข้าไปถึงละเขามีสิบ สิบสองคนละก่อนหน้าเราอะนะอืม ไปก็รีบเอาคิวใหญ่เลยที่นี่ ย้ายไปใหม่ย้ายไปตึกใหม่นี่บางคนเขาก็งงอะเนาะ เราก็ยังงงเลยเพราะว่านานเราไม่ได้ไปตรวจ สุขภาพอะนะ ก็ ซื้อมาแล้วไปซื้อมาแล้วมานั่งมานั่งตรงนี้ละนั่งทานแล้วเมื่อกี้นะ นั่งทานสัก โอ้โหนานกินจนอิ่มแหละอิ่มหนำสำราญดีแหละเขาก็เรียกชื่อเนาะ ก็นั่งฟังอยู่ปล่อยพรีเมียร์ไปด้วยนั่นแหละทุกท่านค่ะปล่อยพรีเมียร์รอบแรกนะ ปล่อยพรีเมียร์รอบแรกก็นั่งคุยก็ยังโชคดีนะเขาไม่เรียกช่วงนั้นนะ ก็รู้อยู่ว่าผลไอ้ปัสสาวะยังยังไม่ออก
คนเขาเจาะเลือดมาทุกท่านค่ะเจาะเลือดเนี่ยเขาปล่อยมาแต่เราโชคดีเรามาก่อนไง ถ้ามาทีหลังนะนู่น
มีรายชื่อดังต่อไปนี้ให้นำใบนำตรวจมาติดต่อพยาบาลหน้าล็อกสามค่ะ
นี่นะฟังนะ
คุณแสงลืน คุณนพ
อืมไปดูสิ นู่นเรียงคิว ยิ่งสายยิ่งแน่นนะพี่น้องเอ้ย คนเจาะเลือดทั้งนั้นเขาปล่อยมานะ เขาตื่นสายกันเนาะแต่เราอยู่ไกลเราก็ต้องรีบไปเอาก่อนจะเป็นอย่างนี้ตลอดแหละ ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดมา ไม่ใช่ดิก่อนหน้านู้นอะไม่รู้ปีเท่าไหร่ละวิ่งไปเนี่ยนะ นานแล้วนานแล้ว สิบกว่าปีแล้วแหละห้าหกเจ็ดสิบกว่าปีแล้วแหละ จะเป็นอย่างนี้ตลอดโรงพยาบาลอะ เป็นอย่างนี้ตลอดมา ดูคนดูคน นี่แหละไม่เอาเสียงเขาออกอะเมื่อกี้เห็นไหมเขาประกาศอะ มันไม่โอเคเราไม่มีจะไปเอาคลิปตรงไหนเนาะ เสียงเอาคลิปในรถก็เสียงดังตึ้มตั้มตึ้มตั้มนะทุกท่านค่ะ อ่าให้ดูนะก็เดี๋ยวดูเขาเรียงคิวนะ ดูเขาเรียงคิวนะนั่งทุกท่านที่นั่งนั่งตรงนั้นอะแถวที่เรานั่งเต็มเลยทานหมดอะนะเราอุตส่าห์มานั่งเป็นอ่าให้ห่างๆเรากินอะไรก็กลัวเสียงดังเนาะ ก็นั่งห่างเขาก็มานั่งติดกันเลยสุดท้ายท้ายสุดไม่มีที่ว่างเลยอ่ะโอเคเราไปดูกันค่ะ
เรียงคิวซื้อขนมปังกันเลยนะ ดีนะโชคดีนะเราชุดแรกแต่ชุดเนี้ยเยอะมากนะ เขากำลังปล่อยเจาะเลือดกันมานะคะดูเอาหิวหิวตาลายกัน
เรียงคิวกันจ่ายตังค์จ่ายตังค์ขนมปังนะทุกท่านค่ะนู่นเต็มเลยเป็นชั่วโมงแล้วค่ะ ท้ายสุดไปก่อนนะคะทุกท่านค่ะไปก่อนค่ะบ๊ายบายขอให้ท่านโชคดีมีชัยนะคะอ่าตรงนี้ก็ฉีดวัคซีนนะคะ เจาะเลือดนะคะแล้วก็ตรวจฉี่ปอดนะคะไปเอ็กซเรย์ปอดบ๊ายบายค่ะสุขสวัสดีบ๊ายบาย